นานมาแล้วที่ริมคลองพระโขนงมีหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสงบเงียบผู้คนที่นี่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ในหมู่บ้านนี้ มีเรื่องเล่าที่ถูกกล่าวขานกันมาอย่างยาวนาน เป็นเรื่องของหญิงสาวชื่อนาค นาคเป็นหญิงสาวที่งดงาม และมีหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักและห่วงใยต่อสามีของเธอ พ่อมากทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขจนกระทั่งวันหนึ่งพ่อมากต้องถูกเกณฑ์ไปทำศึกในสงครามทิ้งให้นาคอยู่ที่บ้านเพียงลำพัง ขณะที่เธอกำลังตั้งครรภ์แต่โชคร้ายในขณะที่พ่อมากยังไม่กลับมา นาคได้เสียชีวิตขณะคลอดลูกจากความรักและความอาลัยที่ยังมีต่อสามีวิญญาณของนาคไม่สามารถจากไปได้ เธอยังคงเฝ้ารอพ่อมากกลับมา และเมื่อพ่อมากกลับมาจริง หาเขาก็ไม่รู้ว่านาคที่เขารักนั้นไม่ใช่คนอีกต่อไป เมื่อเวลาผ่านไปพ่อมากเริ่มสงสัยในพฤติกรรมแปลกๆของภรรยา จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้เห็นความจริงที่น่ากลัวนาคไม่ใช่คนอีกต่อไป เธอคือผีที่ยังคงรักเขาอย่างสุด ซึ่งด้วยความตกใจและหวาดกลัว พ่อมากหนีไปที่วัดเพื่อหาที่พึ่งพิง ตำนานของแม่นาคพระโขนงจบลงที่วัดมหาบุตร ที่ซึ่งมีการสร้างศาลให้แม่นาค เพื่อให้ดวงวิญญาณของเธอได้สงบสุข แต่แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ตำนานนี้ยังคงถูกเล่าขานกันต่อไปว่า แม่นาคยังคงเฝ้าดูแล และปกป้องคนที่เธอรักเสมอมา